สวัสดีครับ นี่บอมสตรีมเกมครับ ทางออกอยู่ไหนอะ เพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเมื่อกี้ตามมาอยู่ไม่ใช่เหรอ เสียงเพื่อนอย่าลอกมาอย่า เพื่อน ระวัง กูมาไม่ได้สิ ไม่ทัน มีใครอยู่แถวนี้บ้าง โอ้โหเปิดมืดๆไม่ใช่ ตัน มืดมืด ไม่ใช่ ทางเดิมเปล่าเหมือนกันเลย เอาทางเดิม เฮ้ย What the นึกว่าที่แอบ หลบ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 ก่อน มีเสียง นี่ออกไปไม่ได้เลย ขออย่าเข้ามาแล้วกัน ไปด้วยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนทางออกเหรอ ทางเดิมใช่ไหม ทางนึงชัวร์ เพื่อนมันตามมา หลบ หลบ อยู่ไหนอะ7 วิ 7 วิ หมดเวลา ไม่มีใคร เข้าเฉยๆ Robux ออกไปได้ยัง มาถึงก็เจอทางตันเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้เหรอ เพื่อนตามเพื่อนไปคนตามไป ผิดทางอีกพี่เอา เออ เสียง ไปเถอะ อี ทางนู้นเหรอตัน เขารีบโซน เสียง เขาซิบโซนเขาสกุด เหมือนเล่นมุก โอ้ย อยากออกไปแล้ว ไปได้ยัง เมื่อไหร่จะเจอทางออก ยังไม่มีใครเจอเลยเพื่อนนายชำนาญแล้วหรือเปล่า เพื่อนเอาดีๆเอาดีด้วย โหดาว เก็บสิบคน เพื่อนดาวไหนวะ โอ้โหหมา อย่าไปเพื่อน จะเสร็จแล้วเมื่อกี้ เก่งหมด มันมืด ตรงนี้มันมืดอีกแล้ว ใครก็ได้รอไปหน่อยได้ไหม อย่าตันเด้อ เอียบ โอ้ยเดี๋ยวพูดเลยเสียง safe zone safe zone เฮ้ย ทางออกทางออก วิ่งไม่ทัน ทุกคนตามลงมาเราจำได้โอ้ เพื่อนตรงนู้นตันเนอะ ไปไม่ได้เพื่อน น่าไกลมาก ตายหมด โอ้ วัด นี่ ผมว่าจะไม่ได้ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนู้นไม่ใช่ เราต้องไปกับเพื่อนเราต้องสามัคคีกัน อย่า เอาอะไรไปคิด อะไรไปเกี่ยวค่ะ นายแค่0 ดาวเองเพื่อน นายจะไปได้เหรอ นายไม่รู้ทางเลย10 ดาวเนี่ยรู้ทางแล้วเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ยหมดเวลา เพื่อนเข้าไปสองเลยเหรอ อะไรมันอะไรเมื่อกี้เขียบของเพื่อน ไปได้ยังไง เราด้วย เฮ้ยอย่าโกงเพื่อน ไปได้ยังไงพาออกหน่อย อะไรอ่ะ ตอนนี้ไม่เคย เจอแต่หมา ผ่านไปได้ไง อยู่ตั้งไกล โดนได้ยังไง ตรงนู้นมั้ง มันอาจจะตันนะอาจจะหลอกมาแหละ ไม่มีใครเป็นไรหรอกนะ เพื่อน ขวา ผิดขวา มันเสียงอ่ะ ใครตามมา เซฟโซน ช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อน ตายแล้วอะไรเมื่อกี้อะไร โอ้โห คนรอด้วย หมา safe zone เอา เอ้ยนี่หรือเปล่าไม่ใช่ เริ่มระแวงเลยอ่ะ มีใครที่เก่งๆบ้างช่วยหน่อย ตัน ตันหมดเลยอ่ะไปไม่ได้แล้ว ไม่มีใครอยู่แถวๆนี้เลย ฮัน ศูนย์ดาว ไม่ยุ่งด้วยศูนย์ดาว ศูนย์ดาวไม่รู้ ไม่รู้ทางเลยศูนย์ดาว ตรงนี้เปล่า เฮ้ย ไม่ เจอทางตันเนี่ย เป็นหน้าไม่อยู่ แน่จริงก็มาจับสิตัวหน้า อย่าไป safe zone แล้ว อยู่คนเดียวเหงา ไม่มีใครเจอเลย มีแต่คนอยู่ safe zone 60 กว่าวิ60 กว่าวิ มีใครอยู่ safe zone บ้าง อ๋อ หลงทางแล้วทีนี้ หลงทางใน Backrooms แล้ว เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เขาวิ่งเร็วอ่ะ ตัวเองไม่ได้กลับไป safe zone คนนี้ safe zone เอลวี่ โหหน้าไม่เห็นด้วย อะไรกันแน่เดี๋ยวโอ้ยออกมาไล่ดีๆก็ได้ หมดเวลา โอเคพอแค่นี้แหละ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย